กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้อยู่ดินของน้องแหล่เองมื้อนี้พี่น้องโดย กะทางไอจำม่ำเพิ่นกะมาก่อ เฮือนให้คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ โดย หลังจากเมื่อวานนี้ที่มาแต่ ปงศพทางพ่อเพิ่นพี่น้องอยู่บ้านดงกึม ไปกะหลงเพื่อสิม เผื่อไปฮอดกะช่วยตืบพี่น้องค่ะแน่กะ ยังทันอยู่เมื่อวานนี้กะ ทางโมทะทางพ่อเฒ่ากะมา แล้วก็ลุงของน้องแหล่เองพี่น้องแล้วก็เป็นนั่น เป็นอ้ายของแม่พี่น้องโดย ทางน้องแหล่ก็อยากเว้าผิดแหน่น้อยหนึ่งเด้อพี่น้องโดย อ่ะสบายดีล่ะ
ไปดี
โดย คือเห็นหน้าแนวนั้นเนาะพวกนี้นอนอมมือเลยพี่น้องเอ้ย บอกบ่ให้อมยังอมอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นลึงตั้งแต่น้อยๆพุ่นแหละเวลานอนกับแบบมักอมมือพี่น้องเอ้ยโดย โดยพี่น้องก็สิเขาไปหาทางไอ้จำม่ำเพิ่นเลยว่า หอดใช้แล้วแล้วก็คืบหน้าไปทางได้แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยพี่น้องไปกันเลยแบบนี้ มื้อนี้ก็พูนแดดๆเลย อ่ะสบายดี
สบายดี
<laughs> เป็นอย่างนอกคืออารมณ์ดีแท้มื้อนี้
อย่างหัวเนาะ
<laughs>
วัดบ่ได้ อารมณ์ดี โดยพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศนี่ก็
เห็นบ่ส่งข้าวเปียก
แบบบ่เห็นเอาสบายดีเด้อฮูวงเด้อ
สบายดี
แต่ไอ้หม่ำเพิ่นกำลังลงมือ เพิ่นเอิ้นอีหยังนะ <laughs> ลืม สากบ่แม่นเนาะ แดดฮ้อนแฮงสบายดีไอ้หม่ำ
สบายดี
<laughs> กำลังเฮ็ดหยังเกาะอันนี้นะ
เออก่อก่อสุดนี่แล้วก็สิตอกแบบเทคานตัวนี้
อ๋อตอกแบบเทคาน
ก่อมันสุดหนึ่ง
ก่อขึ้นสุดก่อนเนาะ
แม่นแล้วก็สิตอกมัดเล็กไว้
อืม เพิ่นก็กำลังสิใส่อันนั้นพี่น้องบานประตูเนาะอันนี้เพิ่นตั้งแล้ว
ก่อสุดนี่แล้วก็สิตีแบบเทนั่นแล้วก็ตั้งไว้ตรง
เลย มื้อนี้ผู้เดียวมื้อนี้บ่มีไผมานำบ่ไอ้หม่ำมื้อนี้
อืมน้องเพิ่นบ่สบายคนหนึ่ง
อืมบ่สบาย
แล้วคน ผู้สื่อแรงนั่น ไปมุงหลังคาซอยหมู่
โดย
คนหนึ่งบ่สบายคนพิการตา
อ๋ออ้ายที่ว่าพิการตาแล้วเพิ่นบ่สบายเนาะ
เออ บ่สบาย
โดย
ไข้แตก
เลยมาผู้เดียวซับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ตอกเหล็กใส่เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
อันนี้ทั้ง ทั้งหลายสองคนได้คนอันนี้
อันนี้นะ
อืม
อ๋อ เป็นคนซอยเนาะ ก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ก็ บ่มีไผมานะ คือว่าทางอ้ายเพิ่นน่ะบ่มีน้ำมันรถแม่นบ่เอาน้ำใส่แล้วก็จังขวดขวด คนใส่คุเด้อเด้อ มีบ่น้ำ เด้นี่น้ำนี่ นี่ ถอกใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็คนคน
เอาที่นี่ก็ได้เนาะ
ได้ มื้อนี้ก็บรรยากาศแบบโอ้แดดคักเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้ ใครแต่ว่าพากันหอนทรายเช้านี่เลยบ่แดด
ใช่แล้วเยอะ
ใส่หน่อยหนึ่งพอแล้วเฮ้ย คนบัดนี้
เออล้น ให้มันเข้ากัน เป็นอะไรเนาะเก็บเครื่องแข็ง
เปียกคักเนาะ นี่เฮ้ยเอาขู่เอาขู่น้ำลาวบ่ พอได้ทำนะ
ได้เบิดนี้
ได้แล้ว
เดี๋ยวแนวแนวกว่านี้
ได้เลยติ มันเปียกหลายเลยมันสิบ่อันนั้น น้องลีนเพิ่นก็ไปเฮียนแล้วพี่น้องบ่มีไผจับกล้องให้แล้ว ทางศูนย์เพิ่นมาเอาเนาะ
ทางแนวตั้งกล้องกัน
อืม
ฮักสิ ฮักบ่หรือว่าเพลง
มันอาจจะหักนะจ๊ะมันคือใส่บ่ได้มันโดนแล้วตั้งแต่เฮ็ดตอนแรกพู้นเฮ้ย มันก็ว่าบางคนน่ะใส่มานี่แต่ละคนหั้นนะ ใส่มา <laughs> จากเท่าใดอันแล้วพี่น้องแต่ว่า อันนี้ก็เพิ่นซื้อให้ได้แต่โดนแหละ
นี่ก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะ
แม่นมันโดนเลย
มันได้ดน
มันก็มีมันต้องเพอยู่แล้วอีหยังคือกันรถก็คือกัน ราคาห้าพันปลายนั่นน่ะอยู่ซะไอ้อยู่มุกพี่น้อง <laughs> เพิ่นซื้ออยู่มุก อยู่ลาวเราบ่มี
มันก็อยากได้แบบการสั่นแบบของเพิ่นเนาะ
แม่นกันสั่นแบบนี้ก็แบบเราก็บ่ลอยมือนำเวลาเราจับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะตั้งไว้ก็ได้
แบบเอาไว้เทิงกับแบบอันนั้นได้อยู่แต่ว่ามันอันนั้นแบบ
อืม
มันต้องได้ตั้งไว้เวลาเฮาอันส่วนนั้นส่วนนี้
แม่น
มันก็ได้อันนี้
อันนั้นมันน่ะสิบ่แพงอันนั้นประมาณสามแสนปลายพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้หาประมาณสี่ห้าพันแล้ว มันเป็นกันสั่นในโตเลย เราจับบ่ดีก็สั่นคือเก่าหั้นแหละ พอแล้วเฮ้ยไปเอาขูนเรามาโลด ไอ้ม่ำเพิ่นก็มาผู้เดียวพี่น้องเนาะก็ห้องว่าบ่ได้หลายเลย ก็มีแต่คนบ่สบายเนาะทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้มามื้อนี้ บ่มีรถมาวะ เช้านี้ก็ส่วนทรายช่วยกันเนาะแห่ทรายก็ยังน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย อืมมื้อมื้อใดก็อันแม่เพิ่นมานะรู้จักอยู่บ่
อีกสามมื้อพุ่นนะ
อ๋อตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่บ้านนะ
น่าจะเป็น หนึ่งอยู่มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นมื้อฮื้อ
ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังแม่เพิ่นอยู่บ้าน
ก็บ่รู้แบบยังบ่ได้โทรถามหั้นนะ
อืมหรือว่าเพิ่นบ่แม่นบ่เพิ่นเว้าตอนน่ะว่ากำลังอันแบบเดินเรื่องเรื่องอันนี้หั้นนะ
แม่นน่าจะแบบคุยแบบ คุยนำผู้ตำนะติแบบ
อ๋อ
หาอันปรึกษาหารือหั้นแหละ
แบบว่าเพิ่นสิจ่ายเท่าใดอิหยังหั้นแหละเนาะเพราะว่าคนตายทั้งคนพี่น้อง
แม่น
อยู่ลาวเรานี่ก็ถือว่าหลายเดะ แบบถ้าว่าเพิ่นมีลูกพี่น้องเนาะถ้าว่าเป็นไปได้หั้นนะ ต้องรักษาลูกเลี้ยงลูกให้เลาหั้นแหล้วจนใหญ่ ย้านว่าครอบครัวเราก็บ่มีคือกันเนาะผู้ตำก็ มื้อวานนี้ก็เรามาได้เนาะเห็นอยู่เนาะ
แม่น
เมียเรามาเลย
มาเมียผู้ตำหั้นบ่
เอ้าทางแม่เพิ่นสิให้เบิ่งหั้นเด้
ข้อยบ่เห็น
นุ่งเสื้อสีฟ้านะ เพิ่นบ่เห็นบ่ เลานั่งในในโต๊ะนะ
ข้อยคือบ่เห็นว่ะ
ผัวเราก็คงสิยังบ่ได้ออกจากโรงหมอบ่จัก เพราะว่าย้านเป็นบ่นั้นย้านมันบ่ดีคัก
ได้บ่สนิทติยามมันอันนั้น
ได้บ่ไอ้มั่ง
ฉีดน้ำใส่หน่อย
ฉีดน้ำใส่นะ มันอันนั้นโพด
เอาตัวนั้นมาฉีดน้ำใส่ปูนหน่อยหนึ่ง
ฉีดน้ำใส่คุหน่อยหนึ่ง
อืมก็เราจะฉีดตัวนั้น เอา เอาเอาบล็อกมา
อืม
อืม ใส่ลายโป๊ะเอา
<laughs> เวลาอยากลดน้ำหนัก อืม
บล็อกมาให้เลย สามก้อนเน้นมาข้างหลัง
เดี๋ยวเฮยอยู่พี่ ก็ลงมือเฮ็ดผู้เดียวเนาะใกล้สิเต็มแล้วพี่น้องคุณกอนี่ก็
ที่ก่อขึ้นให้มันสุดแล้วที่เทคานตัวนั้น
อืม ว่านนี้ก็ถือว่าบ่ได้เฮ็ดพี่น้องว่านนี้ ไปอันปลงศพเนาะ ว้าแบบ จนจักชั่วโมงว่าประมาณสามชั่วโมงจ้ะไอ้หม่ำเนาะ
แม่
ไกลแฮงบ้านเพิ่นก็ <laughs> บ่เคยไป ย่ออีก มื้อนี้บ่มีคนซอยซ้ำ
นี่เลย สั่งทรายมา
อืม ยังสิสั่งแห่สั่งทรายอยู่บ่
สั่งทรายมามึง
อ๋อ
พอได้
มันบ่พอเนาะ ผู้วงก็เป็นไผแหน่ได้สิให้ซอย
เงียนเน็ตก็ได้งานตัวเอง
<laughs> อย่าเฮ็ดบ่ เดี๋ยวมันแตกนะติ
เนี่ยเปิดกล้อง เปิดกล้องแล้ว
ทางในกลัว เลยพี่น้อง เอาเมื่อกี้นี้ห่มมาวันนี้แดดอีกแล้ว ว่าสิลงไปตักทราย ฮอนฮอน เพราะว่าขี้หินมันหลายพี่น้องเอ้ย มันอยากกันก่ออันนี้ก็มันบ่อยากอันนั้นปานใด ต้องต้องบ่มีขี้หินเนาะ
อืม ตอนแรกว่าแม่เพิ่นก็คิดว่าแม่สิมานำแน่เนาะ มานำก็บ่มีหม้องนั่งเลยพี่น้องรถก็
แม่ เพราะว่าอัดกันไป
<laughs> ซ้อนกันไปอยู่ว่านี่ก็ น้องลินก็นั่งตักเอื้อย
เพื่อนว่าตีก็จนเป็นวินเป็นเวียน
จนอ้วกออกเนาะ
แม่
ลาบออกเบิดดิ
ยังเขาเอิ้นว่าเมาแอบ่หรือว่าเมารถ
เมาเอ๊ก็เมารถหั้นแหละเพราะว่ามันอันนั้นดิ ว่านี่ก็ได้บวชเป็นแม่แม่ก็เฮ้ย แม่ขาวบ่
แม่น
บวชเป็นแม่ขาวเพิ่นเคยบวชอยู่บ่
บ่เคยครั้งแรก
อืมมีแต่ว่าบวชครั้งแรกให้พ่อแล้วเนาะ
อืม
ตอนนั้นก็ อัน แบบว่าเฮาบ่มีหยังหั้นนะเนาะ พอเพิ่นเสียก็บ่ได้บวชพี่น้องได้มาบวชให้ทาง อ่าลุงวงบัดนี้ก็ บวชขาวทางอ้ายเพิ่นก็บวชได้วานนี้เนาะ
แม่น
บวชนำกัน <laughs> เพิ่นก็ใส่ศีล <laughs> ก็เพิ่นบ่อยากแท้หัวว่ะ เฮาบ่อยากแท้หัวต้องบวชขาว อืม บ่แม่นมื้ออื่นบ่แม่เพิ่นมาหรือว่ามื้อฮื้อวะ
มื้อ
อืม อีกสองมื้อพู้นเนาะ
แม่น
เพราะว่าเรายังท่าเอาข้าวนำหั้นแหละเพื่อท่าแล้วกันเนาะ ข้าวก็บ่มีกินเลย โลวะสิบบ่
แม่น
ข้าวสิบโลน้อยเดียวนึง ซื้อตั้งแพง
อิหยังก็เพลง
แม่นได้เงินแล้วซื้อเป็นเปาเนาะ เปาหนึ่งก็หลาย วันนี้ก็มานอนโฮมกันอยู่ดินใหม่นี่แหละพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ถ้าแม่ขึ้นมาก็ มีหม้องนอนอยู่บ่เลย
แม่น ก็ พอได้อยู่ดอก
อืมถ้าว่าแม่มาแล้วแล้วก็ต้องหาแบบ
แบบสิเกาะ
เก็บ เก็บหม้องนอนให้มันกว้างๆหั้นนะ
ก็ออกก็ออกอีก
เฮ็ดหม้องไว้เครื่องต่างหากเฮ้ย
เพราะว่า มันก็นั่นกันซิงกัน
อืม
มันหยกซอยได้ไหม
ให้ยกใส่ลาดูเฮาสิให้ยกหยัง ยกยกอยู่ในพู้นติ บ่มีไผซอย
อยู่ นะไปอยู่
<laughs> ได้บ่
ไปเราไป เราสิตีแบบตีพวกทางนี้
อืม
เนาะน้องเอาหัวก่อน อ่ะถูกมา ถูกมา
ได้บ่
เอาข้างในเอาข้างแจงนะ มาอยู่ภาคพี่จ้ะ
ฮะมึงเนี่ยเอาตีนไปเตะก่อนบล็อกละ
เออ บอ ลูกลูกลูกเขาแจ้ง เออครับลูก
ได้บ่ค่อยๆเด้อ
ลูกครับ
ยกเขาอีกมาหน่อยหนึ่ง
โอเคเอาไปใส่หัว
กว้างแฮงเลยเนาะ
อันนี้ก็
อืม
อืม
เราตอกเองอันนี้วะ
อืม ต่อเองแล้วหั่นแหละ
อืม
อุ๊ เนี่ย
เออ
อืม เอานอกก่อนมันเกะกะเรา นี่ลมมาแล้วบัดนี้ไปแน่
เย็นแน่นะมัน
เรากินข้าวอยู่พี่เลยติมื้อนี้เนาะ
แม่น
บ่ได้มื้อกินเฮือน บัดเราจังได้จึงตักให้เรา หาทราย มีแต่ผู้วงกับน้องสองคนเลยพี่น้องแต่ว่า <laughs> บ่ได้มาก็ น้องลินก็ไปเรียนแล้วเนาะ
อืม
มีแต่ตอนแรกได้ไปเอาเพิ่นเพราะว่า ตอนแรกก็มันย่างมาก็ไกล เพิ่นซีอันนั้นพี่น้องเนาะเพิ่นสิใส่เหล็กเทคานนี่
เด็ดมาอีกแล้ว
คอนตี้
แม่นแล้วผู้คอนตี้นะผู้อยู่สุดผู้
เอาลูกหมูมาใหม่
เอาลูกหมู <laughs> ลูกหมู
จะได้เนาะเด็กมุม
ได้เหรอลูกหมู
ลูกหมูเลย
อันนี้วะ
อืม แม่นบ่ ลูกหมูน่ะ มันตะแนวนั้นเล็กเตี้ยนั่นนะยังให้เราเบิ่ง
ลูกหมูเมื่อน้อยนะลูกหมู
ยังให้เราเบิ่ง
บ่ลูกหมูไฟฟ้าอันนี้อันเดียวแหละ
ลูกหมูไฟฟ้า
อันนี้วะ
เออนั่นแหละลูกหมูเออ
<laughs> เขาเลยบ่ฮู้ลูกหมู
โลกเกิด เสียบลง เสียบลงในนะ
อืมเสียไฟฟ้าอีก
ยิงไปยิงมานะครับแล้ว เอาคนนี้เอาครับ
เอาเพิ่นเอา อันนี้ก็จะเป็นอันนั้นประตูพี่น้องเนาะฮะ
ลูกไฟมันลงแล้วมันบ่เจ็บบ่
เอิ้นอิหยังก็อัน สองเอี่ยมบ่ บ้านประตูบ่แม่นบ่ เอ้ยแสงเพิ่นเอามาแต่มื้อก่อนพุ่นแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าว่านนี่ก็ไปพุ่นแล้วก็บ่ได้เฮ็ดยังบ่ได้เฮ็ด
ก็รถเข้ามาทีนี้แล้วคือว่ามันแดด
เอาเข้ามาเลย
มันแดดแห้ง
เอารถเข้ามาพี่ก่อน เงียบเหงาแฮงเลยพี่น้องเนาะ ก็ถ้าแม่เพิ่นมาพุ่นแหละถ้ามาก็ว่าสิย้ายมานอนอยู่พี่เลยเนาะเพราะว่า ทางสวนผู้ก็สิปล่อยว่างก็ยังบ่ฮู้นำเพิ่นเนาะต้องได้ถามก่อนแหละ เพราะว่าแล้วก็บ่กล้าอยู่แล้วพี่น้องไอ้เนาะย้านแล้วบัดนี้ก็ เลขสิบ เลขสิบอยู่หลุมบ่ ไม่เคยเห็นบ่เลขสิบอยู่หลุม ข้างข้างกระต๊อบนะ ก็หาก็ได้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเอ้ยตอนแรกก็ว่าสิได้ขึ้นแล้วบัดนี้เพิ่นก็เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ เพราะว่าเฮาสิขึ้นก็บ่ทันหั้นนะมันก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนำ เลยมื้อหน้า เดือนใหม่อีกก่อนบัดนี้ก็เนาะ ทรายก็ยังบ่หลายเนาะเช้านี้ก็พากันห่อนทรายกับห่อน อ่า มาให้ทางอ้ายเพิ่น โบก มีแต่ว่าเพิ่นสิสั่งมาใหม่ยังน้อยเดียว มีแต่ว่าก้อนอิฐอ่าทางน้องลาตีเนาะสั่งมาก็ยังหลายอยู่ แล้วก็มีอ่าสิเฮ็ดห้องน้ำนำเนาะพี่น้องสองร้อยก้อนแต่ว่าถ้าว่าบ่พอก็มีแต่ว่าไม้หั้นแหละเนาะถ้าว่าเบิดหั้นนะ ว่าอันนี้ก็ยังอยู่ อันที่ว่าก่อเฮือนนี่ก็ยังอยู่นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าได้อีกอันครึ่งหนึ่งอีกว่าจักอันนี้ก็ได้หลายเลย หลายเติบเนาะหาร้อยก้อนสั่งมา เบิ่งยังนะ
มีเลยกันนี่นะ
อ๋อ
เป็นยังคือค่ะ
เป็นสิเทคานบ่
เอามาอีกสองเซน
เอาอีกสองเส้นให้เล็กนะ <laughs>
โดยพี่น้อง นี่ทางไอ้มัมเพิ่นก็ไปเฮ็ดทางข้างพุ่นแล้วพี่น้องโดย เมื่อคืนนี่ก็ทางน้องแหล่ก็ หลังจากมาแต่ ส่งสการหรือว่าปลงศพบ่หรือแนวใดพี่น้อง มาก็นอนบ่ค่อยหลับคิดย้าน หลายอยู่พี่น้องโดย กะถ้าแม่เพิ่นมาพุ่นแหละ จากยังสองมือพี่น้องมือที่ มันมือที่หนึ่งมือนี้โดย โดยพี่น้องจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปก่อนพี่น้องก็ขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บุความโฆษณาเด้อพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี ที่ช่วยเหลือน้องแหล่ที่ต้นสงสารน้องแหล่เด้อ โดยมื้อนี้จากคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี